ที่จังหวัดลำปางกันบ้างครับมีการมอบบ้านตามโครงการซ่อมสร้างบ้านให้แก่ผู้ด้อยโอกาสพร้อมมอบสิ่งของที่จำเป็นนะครับใช้ในชีวิตประจำวันแก่ผู้สูงอายุจำนวน 7 หลังคาเรือนครับ นายธนารัตน์สายเทพนายอำเภอเมืองลำปางพร้อมด้วยนายไพบูลย์ศรีคำม่วน วิศวะเครื่องกลชำนาญการพิเศษศูนย์ปภเขต 10 ลำปางครับและนายสองเมืองวงชัย นายกเทศมนตรีเมืองพิชัยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลพิชัยอสมและประชาชนในพื้นที่นะครับได้ร่วมส่งมอบบ้านนะครับให้กับผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุผู้พิการที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปางครับสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมนะครับที่อยู่อาศัยให้กับผู้ด้อยโอกาสรวม 7 หลังคาเรือนโดยมีเทศบาลตำบลพิชัยตำรวจจิตอาสาและประชาชนร่วมก่อสร้างและซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยให้มีสภาพมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยให้ผู้ที่อยู่อาศัยนะครับมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับลดความเหลื่อมล้ำครับตามโครงการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
นอกจากนั้นยังร่วมกันปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวก ก่อสร้างส้วมแก่ผู้สูงอายุพร้อมมอบป้ายบ้านพอเพียง และเครื่องนุ่งห่มสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างความดีใจแก่เจ้าของบ้านที่ได้รับมอบครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยในพื้นที่ตำบลพิชัยยังเป็นหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง ปลอดยาเสพติด ตามโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนด้วยครับ